บางกอกแกรนด์เรโวลูชั่น อ่าแม่งสร้อยอ่ะ ที่พี่ใส่ประจำอ่ะ ไปหาหลุด
ไปไหนไม่รู้ อ่ะ จบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวอีหอก
คอโล่งๆเลย
แดดออกแดดหายอีกแล้ว โอ้ย
วันนี้อยากกินผลไม้มากเลยอะ
อืมกินไหมล่ะ
หาผลไม้กินนะลุงน่าจะไม่ขายยาเลย
แต่ลุงไม่มานะ
ใช่ลุงคนนั้นก็ได้ผลไม้แกอร่อยใช่ไหม
เออ
หมายถึงว่าลุงที่ตาลซื้ออะ
ใช่
กะปิแกอร่อยไหม
อร่อยแต่ก็มันจะราคาประมาณสามสิบ
อืมอืมอืมบางกอกแกรนด์เรโวลูชั่นกรีนโปรโมชั่นลุ้นรับโทรศัพท์
บางรายการอะไรเงี้ยแต่มันอร่อย
ไอโฟน สิบหกยอดสั่งซื้อครบ สองพัน บาทต่อสิทธิ์ เงื่อนไขการลุ้นรับเงื่อนไขการลุ้นรับ โอเค
จริงเหรอ ไม่ใช่ใช่
<laughs>
หนูก็ไม่รู้เหมือน
สวัสดีค่ะ
อะไร
ไลฟ์
อ๋อ
เหี้ยคันข้อศอกจัง สวัสดีค่ะ รุ่นรับ iPhone สิบหก Pro Max Pro ถ้าซื้อครบห้าหมื่น ไอลุ้น iPhone สิบหก Pro ที่ในงานอะเดือนสี่อะ
อืม ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
อืม ห้าหมื่นยอด
ถึงจะได้ iPhone หกอะเหรอ
ลุ้นรับด้วยนะ
อีสัส
สองหมื่นได้สิบหก ตีไปว่าสองหมื่นได้ประมาณเครื่องมันประมาณแบบสองหมื่นกว่าบาทเงี้ยหรอ
อืม
ถ้าสิบหกแบบความจุเท่าไหร่
ใช่ธรรมดา ความจุก็แค่มัน
ของมึงความจุเท่าไหร่ห้าหนึ่ง
สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่เนี่ย
หรอ ได้เยอะไหมอาจารย์
ไม่รู้
ได้เยอะอยู่ใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกไหม ฝนตกไหมคะ
หมด ตอนนี้ขนมจีนที่แก๊สไปเลย
ที่
แกง
Glow Promotion
กินได้นะ แต่ไม่มีขนมจีน หายเรือบอกว่าอยู่ เอาเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อถุงไม่ได้ไปซื้อขนมจีนเคยกินไหมล่ะขนมจีนอ่ะ ถูกเปียก ไม่รู้มีเปล่าก็น้อย เขาว่าเลยจะคุณไปซื้อขนมใส่ขนมให้เขาอยู่ ถ้ามีเดี๋ยวค่อยซื้อมา
อ่ะนั่งดูนี่ไปก่อน
ขนม
ชาขิงนะคะชาขิง ช่วยเรื่องความดัน ไหลเวียนโลหิตนะคะ ตัวนี้นะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะ อืม แกน Revolution อืม ไอโฟน โปร เงื่อนไขการลุ้นรับ
ฝนใช่ไหมคะแดดออกแล้ว อืมใช่ ที่ดูว่าน้ำไออ่างที่ยังล้น แต่เมื่อวานอยู่อุดร
พี่เตยเราไปกันกี่โมงดี
เราไปกันก่อนไหมจะได้เดินกลับมาไม่ใช่อะไรเดี๋ยวฝนตกหนักอีก
เออได้ได้
อืมมันชอบตกใส่หน้าสงกรานต์อยู่นะ
เข้าไปกันหน่อย